แล้วมาอีกแล้วพี่น้อง
น่าไปเลย
มีทุกอย่างจริงๆโอ๊ย
ไปเลย
ไอเธอลูก
ลูกมารับ
ฮะ
ลูกมารับสบายดี
เออสักซี่หรอว่าของข้านี่ อันมี เอฟ ซี เพิ่นว่าว่าเอาเบอร์โทรเพิ่นไว้แน่ว่ะ
โดย
พอได้ติดต่อบางทีเพิ่นอยากเมาเครื่องน้ำเจ้าบ่หรือบ่ฮู้นี่ค่ะ
เออได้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 
เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรไว้
โดยโดยโดย บัดบัดจะ
เบิ่งแม่ลูกเจ้าสิกินหยังเออเพิ่นว่าน้อง
มาเนาะ ผมผมผมขับฝากลูก
เอาเฮ้ยเอานะ เลือกเอา
ผมผมขับฝากลูก บ่
ผมบ่
ผมผม ว้าย
ปฏิปฏิ
ปฏิปเตโรตี
เจ้าอยากกินจิจี้
แล้วก็ขนมไปช่างอะไรสุกุสุกิบ่เขาเอิ้นอะไร
ขนมเป็นญี่ปุ่นบ่
โยโกะโยกิเขาเอิ้นเออ
เอาแม่ลูก
แล้วก็ถั่วดินงามๆ
กตีปฏิ
ถั่วดินทงเท่าใดบักถั่วดิน
มักม่วงเด้ อ ทงสิบพันกีบ
เอาถุงหนึ่งถั่วดิน ซื้อซอยลาวกับพี่น้องเอ้ยอุดหนุนเราเรามาแต่เทื่อก็ต้องบ่ซื้ออย่างหนึ่งก็ซื้อถุงหนึ่งซอยลาวพี่น้อง
โด โน ซื้อได้เนาะ ซื้อแล้วซื้อคู่เถื่อได้
ข้าวจี่ปาเต้วันนี้ค่ะ
อะไร
โดย
เออ
เจ้าพันกีบ
เจ้าสิกินหยังเฮ้ยมีข้าวปุ้นบ่
ข้าวปุ้นมี
เอากระปุก
เบิ่งเอาข้าวปุ้นกินบ่เฮ้ย
บอกว่าย้าย
มีครบหมดเอา
ข้าวปุ้น
ไปเวียก
ถือ
มีอบไก่มีแกงเขียวหวาน
ก่อน โอ้ยไก่บ่ไก่อะไรได้ญาติ
แกงเขียวหวานก็มี
โอ้ย ย่าน โอ้ยแม่ข่อยเมื่อแล้วค่ะแม่เจ้ามาวานเจ้าบ่ได้แหว่
ตอนมันโค เออเพิ่น
เจ้าคือบ่แหว่วานนี่
ข่อยมาข่อยบ่ได้มาวานนี่
บ่เออ
ข่อยมาบ่มาฮอดพี่
เออจะไปทางอื่น
โดย
เอาบ่เฮ้ยสุปหน่อไม้เฮ้ยเออบ่แม่นสุปเฮ้ย
บ่ไม้มกบ่ไม้
สมผักเสี้ยนถุงเท่าใดนี่
ทงละห้านะ
เอาไว้กินสมผัก
ชื่อ
โอ้ย
เสี้ยน
กินนังแหละชื่อนังแต่ชื่อ
อ่ะข้าวปุ้น
เจอ้นซื้อซอยเจอ้น
ถุงเท่าใดข้าวปุ้นนี่
ทงสิบพัน
เจ้าสิกินอยู่บ่เฮ้ย
ซื้อไว้อยาก
บ่กินแล้วค่อยเอาถุงหนึ่ง
กินหอดเงินเนี่ย
ข้าวปุ้นเบิ่งพี่น้องมีข้าวพอกข้าวผัดเราขายหมดทุกอย่างเลย
ลูกบ่ นาน
ลูก
ไอ้หยังอันนี้น่ะ
ลูกนี่ เออโอ้อันนี้อัวเครื่องอันนี้
บ่ อั่วเครื่องบ่
เอออัวเครื่องนี่
ข้าวก่ำก็มีอันเท่าใดขายอันนี้
แซ่บๆแล้วก็กินสิบพันอันนี้
อันหนึ่งสิบพันบ่
แม่น
เอาอย่าได้เอาข้าวปุ้นเอา
พูดเนาะ
โอ้คือพูดเลย
เอาข้าวปุ้นมีลาบอีกเลย น้องบอสเอาแต่ข้าวจี่บ่ลูกเจ้าค่ะ
ลาบเต็ม แล้วก็
โดยเรากินกตีปฏิ
พูดทงหนึ่งบ่เจ๊อ้น
เออกินข้าวจี่ปาเต้เอาข้าวปุ้นถุงหนึ่งเป็นเท่าใดเฮ้ย
เออเบิ่งเด้อ สิบสาว สามสิบสี่สิบพัน
เอาไว้กินกับปิ้งปลาทูสมผักเสี้ยน
ผู้ชายมันนี่
ยิง
ผู้หญิงโอเค
ผู้ชาย
ยิงแน่นอน
เออผู้ชายว่าผู้หญิงเออ
ใช่ ใช่
ขอบใจเนาะ ขอบใจเด้อค่ะซื้อซอย
เอาถือเลขได้แบลงนี่
อ่า
ใช่นะ
นี่เจ็บพนักถือดู
ใช่นะชื่อชื่อชื่อนะ
เจนฮะเออแม่นเลยสาวแก้ว
ถือเลย
อ่าตัวอ่าเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งมือเอาตัวใดเอาเอา
โอ้ยอย่าถือเลขเด้ จับ
ตัวใด
เออเอาตัวใด
เอาตัวใด
<laughs> เอาสิสิเอาเข้าในเฮือนยังแงนเบิ่งอยู่
จับไปเลย
บ่อัน
เอาเฮ้ยจับเลยเด้เด้
อันนี้
ไม่ได้เพื่อนแล้วเนี่ย
เด้เด้หยิบเอาเลย
เออปอปลาเห็นปอปลากับแน่นี่
ปลาบ่ลูก
มันน่ากูจักเลยแล้ว
ปลาเออเท่าดิมึนเลย
เออ
ใหญ่ๆใหญ่ๆเร็วๆคุณบ่าว
ไป
ยิกยี่มาบอกยิกบ้าบ่
ไปแล้วเจอเด้อ
เออ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
บ้าบ้า
อาหารเช้าพี่น้องมื้อนี้ ข้าวปุ้นพี่น้องเลยละกะ บดน้องบอนเพิ่นกินนั่นนะเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวจี่ปาเต้สบายดีพี่น้อง เนี่ยอยากลายพวกบ่จ้าพี่น้อง เนี่ยอยากลายพวกบ่จ้า เก็บออก ตอนน่ะ เรามาขายตอนน่ะมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาพี่น้องเลย น้องอ้นถ้าเรามาบรรณาขอเบอร์ไว้เด้อเพิ่นว่า เราขายก็อย่างละสิบบาทยี่สิบบาทพี่น้องเราขาย อย่างละสิบบาทสิบบาทห้าบาทก็มี กินกระปุ้นเลยสิแซ่บบ่ มาพี่น้อง กระปุ้นหมอนี่กินข้าวจี่หมอนี่ โตยังกินยังบ่เป็นพี่น้อง แม่จี้ก็เดินทางเมื่อแล้ว
เพราะว่าต้องต้องได้ก็จะกินเรื่องขนมเนี่ยเราก็จะจับขนมเนี่ย
ไผ เออ
ขนม
เนาะ
เรากินบ่เป็นดอกถือถือยาแหละ
เออ แม่ฮู้ได้ไผสิกินล่ะเจ้า อืม ครับ อืม ก็ พอค่าพี่น้องเลย ตั้งแต่อ้นเสาห้องสแปงอยู่เพิ่นมาหลอกขายเครื่องแต่อ้นก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเลย เพิ่นบ่เคย เปิดหน้าเปิดตา บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อ เห็นแต่ตา อาหารเช้า กินหมดแล้วลูก
นี่ของแท้นี่ของแท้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 วะแท้แท้แท้วะกินแน่เลยตัวดินสบายดีเด้อพี่น้อง
จะจะเมื่อละจะไปละ
มันเขาเมื่อหรอก็ขี่รถเมล์เมื่อ
รถเมล์กับรถตู้แพ้กว่ากัน
ทำก็
รถเมล์กว่าได้ของพวกเนาะ ช่วงรถแล่นร้ายอะใกล้มอมอปีใหม่อะ
อืม
รถบ้านรถยังก็เต็มมันนะ เอาไก่บ้านเลย ไอ้กูอะไรกันบ้างวะอ๋ออันนี้วะ
มาแล้ว
อืมอืม เป็นคำว่าสุวรรณเนาะ
ประมาณเพิ่นมาจากแว่
บอกว่าคือไทยผมหมายว่า ไอ้ถามเนาะก็ว่ากันอยู่เลยว่ะ มันยากกับคนว่าว่ามาหรือเปล่า ใหญ่แบกว่าโทรหาข่อยอยู่ ข่อยกันเฝ้าครับ รับสองสาย
พ่อบ่คือเหรอ
ฮะ
แต่ว่าบ่คือบ่คือเหรอ
เนาะ
เอาพี่น้องลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย
เบิ่งแม่กดเองลูก